ช่วงโควิด -19 รุมเร้า ก็ไม่ควรจะหยุดการเจริญเติบโตของเราท่านทั้งหลายในเรื่องของการเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงวิกฤตหลายคนก็panic panic ก็คือตื่นเต้นตกใจไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากต่อวันในประเทศไทยนะฮะ กลับไปดูที่บางกอกโพสต์เราก็จะเห็นว่าเราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็น สิ่งเหล่านี้เกิดจากการบริหารจัดการที่ล้มเหลว เกิดจากการประมาทในการวางแผนซื้อวัคซีนเป็นต้นนะครับ ทุกฝ่ายเหมือนกับจะไปเป็นนักการเมืองหมดแล้วนั่นเองนะฮะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดในส่วนตัวของเราเองเราก็ไม่ควรจะหยุดนิ่ง don't stop learning even under the critical crisis นั่นเอง แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ขนาดไหนก็ตาม แต่ตัวเราเอง ผมว่าต้องก้าวต่อไป One day we believe one day the environment is better. ฟ้าหลังฝน one day after COVID-19, after the pandemic of the crisis disappears, we will be ready for the next world, the new normal world. เพราะเราจะพร้อมสำหรับโลกต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้แม้จะ panic ในเรื่องของสุขภาพร่างกายว่าเราจะอยู่อย่างไร เราจะมีอาหารการกินพอไหม เราไปที่ตรงนั้นตรงนี้เราจะปลอดภัยไหม เราทำงานเราจะปลอดภัยไหม แต่เหนือสิ่งอื่นใด first we have to do, don't require from other first, we have to protect ourselves first. นั่นคือส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ถึงแม้จะเป็นในช่วงโควิดก็ตามแต่อาจารย์นเรศก็ยังไม่หยุดในการทำงาน โรงเรียนกวดวิชาเดอะพันดิตของตัวเองมีอยู่ 9 ห้องในปีนี้ครับ ยังสอนเยอะแต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเป็นอยู่ในรูปของ online classes แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนการสอนเพราะ online classes อย่างที่ผมแสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นในตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน I don't have any problems. I don't have any objections to apply myself, to adjust myself to modern technology and to follow suit the changing world นั่นเองนะครับ ก็เปลี่ยนไปตามธรรมชาติอย่างนี้ คอร์สใหม่ที่ผมกำลังจะเขียนออกมา เขียนเสร็จแล้วล่ะ หนังสือมีอยู่แล้ว แต่กำลังจะเป็นคอร์สที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ คอร์สออนไลน์ของอาจารย์นเรศมีเยอะแยะมาก English Structure หนังสือเล่มนี้ใช้สอนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สอนที่มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์มาก่อนป.ตรี แต่ของทั้งสองแห่งเป็นป.ตรี และสอนป.โทที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอากลับมาสอนหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกัน ในปีนี้มีสอนอะไรบ้างขออนุญาตพูดคุยให้ฟังก่อน 2021 this year อาจารย์ Dr. Nares Surasith มี classes from different university ได้รับเชิญให้สอนจากหลายมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแรกที่เชิญก็คือมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นนะครับ เป็นออนไลน์บ้างสดบ้างเจ้านี้มีนักเรียนปี 4 สอน thesis ปี 4 สอนวิทยานิพนธ์ใช่ครับ เขาให้เรียน IS แต่ผมไม่ค่อยชอบ IS เพราะว่าผมว่ามันอ่อนไปนิดหนึ่ง ผมก็เลยกระตุ้นเด็กว่า เราเรียนเป็นรูปวิจัยใน mini research แต่ความจริงก็เป็นวิจัยเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ เด็กเอกภาษาอังกฤษกล้าไหมล่ะ อาจารย์นเรศท้าทาย challenge my students with excellent <laughs> supervisor under the supervision of excellent supervisor สมมุติตัวเองว่าเป็น excellent supervisor ให้นิสิตนักศึกษาประทับใจว่าคุณทำได้ why not โดยผลงานของอาจารย์นเรศหนังสือกว่า 60 เล่ม คุยซะเยอะ มีจริง คอร์สออนไลน์มากมาย อีบุ๊กเต็มไปหมด และก็สอนภาษาอังกฤษ จบเอกภาษาอังกฤษ เปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างในการเรียนภาษาอังกฤษ หลาย ๆ ท่านต้องขอบคุณมา ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมขออนุญาต มีหลาย ๆ ท่านเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็มีท่านหนึ่งมั้งที่เข้ามาในนี้ แต่ผมจะต้องไปหาที่ไหนผมไม่รู้นะ ท่านบอกว่าขอบคุณที่นี่เป็นของ ค่ะนี่ท่านบอกว่าทำต่อไปชอบมากค่ะทำต่อไปชอบมากเป็นต้นนะครับ นี่เป็นคอร์สออนไลน์ที่อาจารย์นเรศทำเสนอท่านผู้ชมมีอยู่ 2 แบบด้วยกันแบบที่ 1 ก็คือเป็นการทำเพื่อหารายได้ดำรงชีวิตของอาจารย์นเรศกับครอบครัว <laughs> อันนี้ตรงๆ อย่างที่ 2 ก็คือทำเพื่อบริการวิชาการท่านใดที่มีเงินน้อยก็มาเรียนทางนี้ ท่านใดที่มีพอมีสตังค์อยู่บ้างอยากสนับสนุนอาจารย์นเรศก็เข้าไปที่อย่างนี้ครับ www.skilllane.com
ต้อนรับท่านผู้ที่มีความ
และก็หลาย ๆที่นะครับ ท่านก็สามารถที่จะอุดหนุนอาจารย์นเรศได้ แต่อาจารย์นเรศเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบท่าน มอบหนังสือในรูป PDF ให้ท่านด้วย และก็เรียนตลอดชีวิตประมาณอย่างนี้เป็นต้นทั้ง www.skilllane.com และ www.chulabookcourse.com เป็นต้นหลายๆท่านก็ขอบคุณเข้ามาท่านก็เปิดไปดูได้ว่าเขาพูดอะไรกันเป็นต้นนะครับ หลาย ๆ อย่างในการอย่างที่สองที่เชิญอาจารย์นเรศไปสอนในเทอมนี้ก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพวกนี้เป็นชื่อของเด็ก ๆ อาจารย์เพื่อนฝูงบ้างเต็มไปหมดนะฮะตอนนี้เพราะว่าต้องสอนออนไลน์เป็นคอร์สอันนี้ขออนุญาตละลาบละล้วงหน่อยผิดหรือเปล่าไม่รู้ว่าน่าจะผิดนะ อย่างนี้ไม่ถูกต้องอาจจะไม่ถูกท่านผมก็อาจจะไม่ค่อยท่านอย่าไปอันนี้นะฮะนี่ฮะทาง www.skilllane.com ผมขออนุญาตจริงๆ ผมควรจะขึ้นตรงนี้กักไว้อย่างนี้ถูกไหมขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ได้ผลิตหนังสือดีๆ ให้อ่าน เล่มพิชิตข้อสอบ TOEIC Grammar Test Part 5 Part 5ถึง 6 นะครับทำให้เข้าใจโครงสร้างภาษาและวิเคราะห์โจทย์ได้เร็ว จึงสามารถสอบผ่านการสอบภาษาอังกฤษระดับป.เอกได้คะแนนค่อนข้างสูง จากอำนวยคลี่ใบจังหวัดแพร่ท่านอาจารย์ท่านอำนวยคลี่ใบจังหวัดแพร่ผมไม่รู้จักท่านไม่รู้จักอะไรนะทาง สกิลเลนเอามาให้นะครับนี่คือผลงานบางหลายอย่างครับที่ พูดเข้ามาก็ขอขอบพระคุณเป็นการได้ความ ชื่นใจของผู้สอนนั่นเองนะครับอย่างที่สองคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับที่เชิญไปสอนอยู่ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็สอนปริญญาโทครับของชุดนี้ชุดที่3มหาวิทยาลัยที่3ที่สอนอยู่ในวันนี้ในขณะนี้นะครับก็คือมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย อันนี้ที่วังน้อยอ้าวขออภัยที่โน่นนะสอนหรือเปล่ายังไม่รู้นะแต่ก็จะเริ่มเร็วๆนี่แหละไม่เทอมนี้ก็เทอมหน้าแต่ว่าเขาเชิญมาเทอมนี้ ศาลายาข้างบ้านพอดีนะครับแต่ทุกอย่างเป็นออนไลน์หมดในตอนนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าภาษาอังกฤษมีความสำคัญ English is a part of our success our life success ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเรานั่นเป็นคำพูดที่ท้อแท้ แต่ว่าถ้าเราผันมาเป็นไม่ท้อแท้ก็คือไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเราพูดผิดบ้างไม่เป็นไร <laughs> โอเคไหมฮะก็จะพอได้สูตรของอาจารย์ nares มีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนคนอื่นหรอกครับสมกับที่ตัวเองต้องเรียนมาครูบาอาจารย์ถ่ายทอดความรู้ตัวเองศึกษาเพิ่มเติมจากครูบาอาจารย์ในเรื่องเอกภาษาอังกฤษตรีโทเอกเป็นภาษาอังกฤษท่านไปเช็คดูได้เลยในประเทศไทยมีไม่กี่คนละมั้งแต่ก็มีไม่ใช่ไม่มีมีหลายท่านอยู่เหมือนกันตรีโทเอกเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ literature ล้วนๆเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหลายๆอย่างแม้แก่กริยาเป็นช่องที่4อย่างนี้ผมก็ทำขึ้นมาเพื่อความสบายใจของตัวเองไม่ใช่เพื่อความเข้าใจง่ายของผู้เรียนนี่จากหนังสือพิมพ์ The Bangkok Post according to ไม่รู้แหละมองหาไปอยากจับตรงไหนอยากจดตรงไหนก็ได้นะครับอยากหยุดตรงไหนก็ได้ ผมจะหาสักประโยคหนึ่งเพื่อไป ดูกับสูตรใหม่ที่ผมทำขึ้นมาให้ท่านทั้งหลายแต่ว่าหนังสือพิมพ์นี้เขาไม่ได้เขียนประโยคยากเย็นแสนเข็ญให้คนอ่านไม่รู้เรื่องอ่านรู้เรื่องดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมไปดูที่คำว่า over the previous 24 hours เอาตรงนี้ละกัน over the previous 24 hours อันนี้ขึ้นต้นแล้วก็ตัดทิ้งไปแปล กว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา previous ภาษาอังกฤษเราจะบอกเด็กๆก็จะรู้ว่าคนรู้นะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยแปลหลังไปหน้าแต่เขาไม่รู้หรอกว่าตัวไหนคือหลังไปหน้า ขออนุญาตมาหยุดที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ The worldwide death toll went up เอาตรงนี้นะสมมุติเราได้ประโยคนี้ผมก๊อปมาปั๊บขออนุญาตบางกอกโพสต์มาเปรียบเทียบกับ สูตรที่ผมทำไว้แล้วก็ใช้สอนปริญญาโทปริญญาเอกรวมถึงสอนพวกที่ไปสอบ TOEIC TOEFL เวลาพูดค่อนข้างจะน้อยเพราะคลิปไม่ยาวเกินไปนั่นเองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือดูให้ผมเยอะๆหน่อย <laughs> เป็นประโยชน์กับท่านเองทุกนิดฟรีนะครับ สูตรข้างบนของผมนี้จะทำเป็นหมายเลข 1 2 3 4 ไว้เพื่อสอนทุกท่านทุกคนในการพูดอ่านเขียน หมายเลขที่ผมทำไว้ให้ท่าน ท่านจะเห็นสูตรนี้ ผมเป็นคนทำเอง ไม่มีใครทำไว้ให้ และยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันมีหลายประโยคด้วยกันแต่พื้นฐานต้องเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นประธานท่านผู้ชมดู ผมใส่หมายเลข1ไว้ตรงนี้ ใส่หมายเลข1ไว้เป็นประธาน ถ้าเปรียบเทียบกับข้างล่างคือตัวไหนหมายเลข1นั่นคือหมายเลข1คือแปลเป็นอันดับแรกมาจากคำนามถ้านามก็คือคำว่า toll ไม่ใช่ death หมายเลข1ตรงนี้ ตรงกันเป๊ะถูกไหมถูกไหมผมจะอธิบายต่อไปจากคลิปนี้จะเป็น2คลิปต่อเนื่องกัน เพราะว่าในชุดนี้จะมีเอกสารบางอย่างที่เตรียมไว้สอนปริญญาโทนะครับ ให้วิเคราะห์โครงสร้างของผมเป็นอีกแนวหนึ่ง แต่วิเคราะห์ประโยคได้หมดแน่นอน ผมจะไม่มีชุดใหม่ขึ้นมา ถ้าผมไม่เจอปัญหาในการอ่านการเขียนของผมเอง ในการวิเคราะห์ข้อสอบ นอกจากคำศัพท์นะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสูตรใหม่ แต่สูตรเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ เพราะเห็นประโยชน์เห็นว่ามันติดตรงไหนเราก็จะเอามาวิเคราะห์ แล้วก็ให้เห็นภาพว่าตัวนี้มันภาษาไทยคงเป็นอย่างนี้ ก็มาเป็นสูตรนั่นสูตรนี้ของผมขึ้นมาเยอะแยะ เวลา 2 ขยายก็คือตัวนี้นะครับ เป็นหมายเลข 2 คือ adjective ข้างล่างผมเขียนไว้ชัดเจนแล้ว adjective นาม นามตัวนี้ต้องไม่ใช่ proper noun ในรายละเอียดคงจะอธิบายต่อไป death มันเป็นนามเหมือนกันใส่หมายเลข1แล้วกันนะครับ เพราะมันเป็น noun ซ้อน noun death toll รู้ได้ยังไงว่าเป็นนาม ก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า dead ตัวนี้เป็น adjective dead ขออภัย die ตัวนี้เป็นกริยา ไม่มีแล้วนี่ ส่วนลงท้ายด้วย th มันเป็นคำนาม th เช่นคำว่า death ดูปากให้ดีเนี่ยปัญหาผมในการสอนออนไลน์มีอย่างเดียวคือกลัวเด็กไม่ได้ออกเสียงตามผม death เพราะว่าถ้าเรียนกับผมสดๆเนี่ยผมต้องการออกเสียงผมจะรู้แล้วก็ฝึกเขาได้ death birth ต่างๆนานาที่ลงท้ายด้วย th เป็นนาม เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ถือว่าเป็นหมายเลข1เหมือนกันนามซ้อนนามข้างหน้าจึงเป็นหมายเลข2 adjective เวลาแปลแปลหลังไปหน้าอย่างนี้ ยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลก ไม่ต้องแปล the แต่ว่ามันต้องมีอยู่ในนั้นคือตัวนี้ the หมายเลข4ข้อนี้คือหมายเลข4ไม่มีหมายเลข3คือ adverb ก็ไม่จำเป็นต้องมี ถูกไหมแต่จำเป็นต้องมีคือตัวไหนคือคำนาม death toll นั่นเอง จบพจน์แรกท่านผู้ชมดูความคล้ายกันของประโยคนะ ผมตัดมาในประโยคนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ความจริงข้างหลังประโยคที่เริ่มจากคำว่านี่ท่านดูตรงนี้นี่อันเดียวกันอีก หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4อันเดียวกัน ตัวกั้นกลางคือตัวนี้เดี๋ยวผมกลับมา ข้างหลังก็เหมือนกันหมายเลข1ท่านดูตามผมให้ถูกต้องนะ หมายเลข3หมายเลข4ในภาษาอังกฤษจะมีอยู่ประมาณนี้ ยกเว้นตัวข้างล่างซึ่งเป็น adjective clause ซึ่งผมจะมาอธิบายให้ท่านทราบต่อไปนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อธิบายตรงนี้ต้องขออภัยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นบริการวิชาการ ส่วนหมายเลข 5 ที่ผมสมมุติเองว่าเป็นหมายเลข 5 คือ 12 tense 12 tense มีกี่รูป มี 24 รูป มีคนเคยสอนไหม 12 tense มี 24 รูปในภาษาอังกฤษนั่นก็คือ active voice กับ passive voice เป็น basic sentences ในภาษาอังกฤษที่เหลือ enjoy shopping bid let hear watch make need see help allow someone to do something อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็ไปจากกริยากลุ่มนี้แต่รูปก็คือตัวแรกยังเป็น 22 รูปเหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องท่อง เพราะวิเคราะห์ได้เลยตามสูตร Dr. Nares วิเคราะห์ได้เลยง่ายๆมากเลย ในภาษาอังกฤษการจะใช้ผิด tense นั้น quite difficult to make mistake in tenses use tense usage แล้วกันนะครับ เป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่ามันมีโครงสร้างตายตัวอยู่แล้ว การผิด tense หลายคนใช้ผิดนะครูบาอาจารย์หลายคนใช้ v is ก็ยังมีนะน่าเกลียดมากเลย <laughs> v is อย่างนี้ครับ โอ้โห มีได้ยังไงวะนี่บอกงงเหลือเกินนะ เป็นปัญหาเรื่องของการเขียนมากมาย เพราะฉะนั้นชุดนี้เพิ่มเติมยังไม่ไปลงวิเคราะห์ข้อสอบท่านดูตัวนี้พื้นฐานของท่านก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปแปลกริยา 12 tense เป็น 24 รูป went up ตัวนี้เป็น past simple tense บวกได้กริยาช่องที่ 2 กริยาของอาจารย์ Nares ก็เป็น 4 ช่อง ท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องไปลงเรียนกับผมดู 4 ช่องแน่นอน เพราะมันมี 12 tense ถ้ามีแค่ 3 ช่องเป็น 12 tense ไม่ได้หรอก ในภาษาอังกฤษไม่มีหรอกช่องที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แต่อาจารย์ Nares กำหนดเอง ในภาษาไทยก็มีมากำหนดทีหลังว่าช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3ทำไมไม่มีช่องที่ 4 ทั้งๆมี 12 tense ช่องที่ 1 simple tense ช่องที่ 2 past tense past form ขออภัย simple form past form perfect form หรือ past participle form แล้วก็ gerund form หรือ present participle form อาจารย์ Nares มาทำใหม่ มันผิดตรงไหนเป็นการวิวัฒนาการในการเรียนภาษาอังกฤษ went up เป็นช่องที่ 2 ขึ้นไปปื๊ดเราแปลตรงนี้ปั๊บถูกไหม ขึ้นไป 6 ไม่ต้องแปลทุกตัว 6,800 อันนี้ตายตายไหมตายยอดผู้เสียชีวิต 6,800 ถึงครับผมมาเกี่ยวอะไรกันท่านอาจารย์ ถึง 4.11 million ผมแต่งไปเอาประโยคสั้นๆ มาให้ท่านเห็นเท่านั้น ส่วนประโยคนี้เป็นที่ 6 นะ ข้างบนใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวลืม อ่ะ มาดูประโยคตัวอย่างที่ผมทำไว้ให้เห็นภาพ ตัวไหนที่มันใกล้เคียงกับเรา เราจะเห็นภาพได้เลย ตัวนี้ยกตัวอย่างมาประกอบก็คือเอาประโยคแทรก ประโยคแทรกที่เป็น adjective clause จะอยู่ที่ไหนบ้าง หน้าหมายเลข5หน้าหมายเลข 6 นี่โอเคนะมันคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลถ้าไม่จำแบบนี้คือหลังหมายเลข1เรียกว่าประโยค adjective clause ซึ่งมีสอนในหนังสือของอาจารย์ Nares มากมาย และมีสอนในหลาย ๆ ที่ market is a pendulum อันนี้มาจากหนังสือเล่มใหญ่นี้นะครับนี่ฮะชื่อว่า The Excellent Investor written by Ben Graham ปรมาจารย์เบนจามินเกรแฮมปรมาจารย์ผู้ที่ถือว่าเป็นกูรู และก็เป็นอาจารย์ของวอร์เรนบัฟเฟตมหาเศรษฐีหมายเลขหนึ่งของโลกอดีต โอเคไหมเพราะฉะนั้นมีคำว่า pendulum มันแกว่งไปแกว่งมาลูกตุ้ม ลูกตุ้ม The market is a pendulum ลูกตุ้มที่แทนใครท่านดูท่านดู the market นี่คือ the market market คือหมายเลข1จบนะครับ หมายเลข 6 ก็คือเอาขออภัยหมายเลข 5 ก็คือ is เป็นกริยาแท้ present simple tense pendulum คือหมายเลข1ตรงนี้นะปั๊บตรงนี้นะ นั่นแสดงว่านี่ตัวนี้ตัวข้างกลางนี้ that forever swings between ส่วนนี้เป็น adjective ขยายอยู่ข้างหลังอย่างนี้ที่ forever swings ซึ่งเป็นลูกตุ้มที่แกว่งอย่างนี้ฮะ เป็นลูกตุ้มที่เป็นลูกตุ้ม ลูกตุ้มมันแกว่งเขียนยังไง <laughs> มันแกว่งมาด้านนี้แล้วมันก็วนกลับอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือเป็น market ตลาดหุ้นแกว่งอย่างนี้ forever swings แกว่งตลอดเวลาตามอารมณ์ของคนที่ซื้อขาย between unsustainable optimism ระหว่างอะไร มันแกว่งระหว่างอะไร ระหว่าง อันนี้เป็นประโยคแทรกนะ ระหว่าง optimistic อันนี้ optimism การมองโลกในแง่ดีที่ unsustainable ที่ไม่แน่นอนนะไม่ถาวร ซึ่งตัวนี้ makes which ก็เป็น adjective clause อีกตัวหนึ่งซ้อน adjective clause นะครับ คือแทรกอยู่ในหมายเลขนี้ แทรกอยู่ในหมายเลขนี้ หมายเลขนี้เป็นประโยคปื๊ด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 ไปบังเอิญมีคำนามตามหลัง คือคำว่าซ้อนกันได้ เพราะด้วย optimism which makes stocks ซึ่งทำให้หุ้นราคาแพงเกินไป อันนี้เป็นอะไร เป็นความมองโลกในแง่ดี ว่าหุ้นจะขึ้น ก็เลยไปซื้อกัน and unjustified pessimism อีกตัวหนึ่งก็คือระหว่างนะ เพราะระหว่างใช้กับ and ใช่ไหม และ unjustified pessimistic pessimism คือมองโลกในแง่ร้ายไอ้ตัวมองโลกในแง่ร้ายมีคำอธิบายอีก which makes them too cheap ทำให้หุ้นพอโอ้ยโควิดมาขายหุ้น ก็ตกลงไป เป็นต้นนะครับ The intelligent investor is real risk อันนี้เหมือนกับตัวข้างบนที่ผมอธิบายนะ ชุดเดียวกันเลยนะครับ นักลงทุนที่ฉลาด is คือหมายเลข 5 หมายเลข 1 หมายเลข 2 นะครับ หมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 4 และก็ a real risk a real risk คืออยู่ด้านหลัง ด้านหลังคือตัวนี้ นี่ถ้าท่านตามผมทันนะ ด้านหลังคือตัวนี้ real risk หมายเลข 1 แล้วก็หมายเลข 4 ไม่หมายเลข 2 กับหมายเลข 3 ไม่จำเป็น แต่หมายเลข 1 ต้องมี ส่วนข้างหลังนี้คือคำประโยค adjective clause ก็คือตัวนี้นั่นเอง โอเคไหมในหนังสือผมอธิบายพวกนี้ไว้เยอะ ท่านจะแปลภาษาอังกฤษได้ ผู้ที่ขาย to optimist ขายให้กับคนมองโลกในแง่ดีเขาบอกว่านักลงทุนที่ชาญฉลาดคือนักลงทุนที่เป็น real risk คือความจริง เอาความจริงเป็นหลัก real risk ที่ขายหุ้นให้กับ optimist นักพวกมองโลกในแง่ดี ตอนมองโลกในแง่ดีเป็นยังไง หุ้นขึ้นนะ expensive too expensive เขาขายหุ้นไหน และซื้อจากพวกมองโลกในแง่ร้าย ซึ่ง make too cheap อย่างเงี้ยหุ้นราคาถูกเป็นต้น ผมไม่ได้เรียนพวกนี้มาหรอก แต่นำมาให้ท่านดูว่าท่านแปลได้ทั้งหมด ถึงแม้เราจะกลับไปที่ นี่ของเราก็อยู่ในข่ายที่ผมอธิบายทั้งสิ้นนะครับผมไปขออนุญาตลายตาหน่อย ส่วนมาเป็น adverb clause adverb clause ไม่ได้อยู่ในรูปนี้นะฮะ จะอยู่ในคนละรูปกัน ดูตัวแรก there were อันนี้มันง่ายไปนะครับ มีอะไร there were นี่ก็คือสมมุติ there เป็นหมายเลขหนึ่งตอนแรก ก็ไปไหมขออนุญาตนะครับ ของหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เพื่อประกอบการเรียนการสอน ให้ฟรีนะ ให้ฟรีนะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะ ดูตัวอย่างข้างบนประกอบ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ปั๊บท่านดูเห็น there was there were แปลว่ามีนะครับ มีถือว่าเป็นอยู่หน้าหมายเลข 5 อันนี้ก็เป็นหมายเลข1นะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเลข 5 แต่แบบนี้มันต้องมารวมกันแปลว่ามี 80 COVID-19 fatalities and อันกลับมาพอแปลหมายเลข 5 เสร็จปุ๊บต้องหาหมายเลข 1 หมายเลข 1 อยู่ข้างหลังดูข้างบนประกอบนะครับ หมายเลข 1 คือตัวนี้นี่ด้านหลังกริยาหมายเลข 1 ท่านแปลหมายเลข 2 และก็หมายเลข 4 ไม่ใช่หมายเลข 3 เป็นหมายเลข 4 ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 80 ราย และ 11,305 new cases และแปลตัวสุดท้ายตัวนี้นะ ปึ๊บแปลย้อนหลังมา พอแปลมาถึงหมายเลข 80ปึ๊บเราก็มาอย่างนี้ถูกไหมแล้วก็ สีใหม่หน่อย จะได้แตกต่างกัน แปลเฟื่อ fatality ผู้เสียชีวิต จากโควิด 80 ราย และ ติดเชื้อรายใหม่ 11,000 11,300 ตอนนี้ 13,000 แล้วนะวันนี้ อันนี้แสดงว่าข่าวมันหลากหลายคละกัน ข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างไม่เกี่ยวข้องกัน มันเป็นกริยา มันลดรูปไว้ มันเป็น adjective clause ขยายตัวไหน มันคือตัวนี้อีกแล้วครับขออภัย ขออภัย ไปที่โน่น ไปที่โน่น ไปทางนี้ นี่ฮะ มันลดรูปไว้ ขยายคำว่า which new cases which were ถ้าเป็นอดีตนะ which were <coughs> reported on Monday วันนี้วัน อังคาร วันนี้วันพุธ ซึ่งถูกรายงานเมื่อวันจันทร์ นี่วันจันทร์ เคสวันจันทร์ เห็นไหมลดรูปไว้ในฐานที่เข้าใจ ในหนังสือจะอธิบาย ต่อไปจะอธิบาย ถ้าผมอธิบาย เนื้อหาต่อไปเหล่านี้ ถ้าเจอผมก็จะอธิบาย กลุ่มเหล่านี้ which were record หลัง was were หมายเลข 5 ที่ผมพูดถึงมี 10 24 ชุด verb นะจาก 24 tense นะจาก 12 tense เป็น 24 รูปนั้น ก็คือกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งถูกรายงานเมื่อวันจันทร์ อันนี้รายงานจากใคร ตัวนี้ไม่มีอะไรแล้ว เป็นชุดนี้เป็นประธาน กริยาช่องที่ 2 แล้วก็ on ก็คือ preposition ที่อยู่ข้างหลังนี่ครับปั๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ฮะ on ข้างหลังบอกได้นามตามหลังคือหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งคือ morning Tuesday morning วันเช้าวันอังคารเท่านั้นเอง อันนี้ในชุดนี้ต้องการให้ท่านเห็นว่า การเรียนภาษาอังกฤษนั้นถ้ารู้โครงสร้างแบบนี้ แต่เรายังไม่ได้พูดถึง tense นะ ให้รู้โครงสร้างว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างแบบนี้ ก็จะทำให้เราเรียนภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ